สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกๆท่านครับ ช่วงแรงๆครับสิพา FC ครับไปติดตามตัวเลขแนวทางครับ ของคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์ครับ ชุดนี้เป็นชุดบนอย่างเดียวนะครับ ไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ แนวทางของคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์นะครับ FC เข้ามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน FC สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่องนะครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปสัมผัสสดๆ ตัวเลขแนวทางชุดบนอย่างเดียว ของคุณพ่อเซียนศรีเทพครับประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคมครับ 2566 ว่าคุณพ่อ สิได้ตัวใดเป็นแนวทางฝากตอน FC ครับ
จ้าสวัสดีค่ะพ่อ
ครับผม
ค่ะ มาติดตามแนวทางค่ะพ่อ
คือบ่ได้ยินเสียงเราไป
ค่ะพ่อ ค่ะมื้อนี้ฝากต้อนเป็นชุดใดค่ะพ่อมื้อนี้
เอาชุดบนชุด10หน่วยอ่ะ
อ๋อบนเนาะหลักสิบหลักหน่วยเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
มื้อนี้ให้บนก่อนเนาะพ่อเนาะ
เออบนไปก่อน
จ้าพ่อ ค่ะพ่อเอา หลักสิบ หลักหน่วยบนนี่มีเลขวิ่งให้นำบ่พ่อหรือว่าบ่มีค่ะ
มี
อ๋อมีเลขวิ่งให้นำ
จัด ไปเลยเนี่ย10หน่วยละ
ค่ะโอ้ยในสิบหน่วย
บ่เกี่ยวกับหลักร้อย
อ๋อค่ะ บนอย่างเดียวเนาะพ่อเนาะคลิปนี้
บนอย่างเดียว
หลักสิบบนค่ะพ่อ
หลักสิบบน หลักสิบบนคือ7
7ค่ะพ่อ
เอาเป็น10หน่วยไปเลยเนาะ7กับ8
7กับ8ค่ะพ่อ
จับคู่
7กับ8นี่เป็นทั้งหลักสิบหลักหน่วยแม่นบ่พ่อ
แม่นแม่นทั้งหลักสิบหลักหน่วย
อ๋อเป็นทั้งหลักสิบหลักหน่วยเด้อค่ะเด้อ FC อ่ะเดี๋ยวจะว่า เขียนใส่นำนะคะหลักสิบหลักหน่วย
บ่ได้เกี่ยว บ่เกี่ยวกับหลักร้อย บ่เกี่ยวหลักร้อย
อ๋อเอาเดี๋ยวเขียนมาอีกตัว แห่งว่าเป็น เด่นบนล่างไปเลยเนาะพ่อเนาะวานไปไหนทั้งสองหลัก
อืม <coughs> บนอย่างเดียว10หน่วยอย่างเดียว กับร้อย
ค่ะ
<coughs> พร้อมเรือย่างจับคู่บัดนี้
เดี๋ยวค่ะพ่อลูกเขียนมาอยู่
เออ
มันไปได้แต่เฉพาะหลักสิบหลักหน่วยเนาะพ่อเนาะ
เออนั่นแหละ
เป็นเด่นเป็นตัวเด่นบนไปเลยนะคะ
พอหลักสิบหลักหน่วย
FC มาได้หลักสิบหลักหน่วยนะคะเนาะ
จับคู่บนไปเลย
ค่ะ7 กับ 8นะคะพ่อ ค่ะเอาจับคู่ค่ะพ่อ
คู่เนาะ
ค่ะ
9 9 7
97ค่ะพ่อ
1 7
17ค่ะพ่อ
4 7
47ค่ะพ่อ
7 7
77ค่ะพ่อ
7 8
78ค่ะพ่อ
9 8
98ค่ะพ่อ
1 8
18ค่ะ
4 8
48ค่ะ
8 8
88ค่ะ
นี่คือชุดเต็ม
อ๋ออันนี้คือชุดเต็มมีเก้าคู่เนาะพ่อเนาะ
แมน
ค่ะพ่องวดนี้คือมีเลขเบิ่นติดมานำตั้งสองตัวเนาะค่ะพ่อ
เอา มันจังใดมันเลย วางใจบ่ได้แม้ญาติมันพลาดอีก
อืมค่ะ
งวดที่7วิ่งทุกหลักเด้งวดที่แล้ว
แต่ก็มา 72เนาะพ่อเนาะงวดที่แล้วเนาะมา72วิ่ง7นะคะ
7ตัวเดียว เออ
งวดนี้ย่านเบิ้ล
บัดนี้งวดนี้ก็เลยวิ่ง วิ่ง7อีกคือเก่าแหละ
งวดนี้เด่น7เนาะพ่อเนาะ
เน้น เด่น7คือเก่า
ค่ะ
เน้น7 7 8กับ1 7
เน้นไปที่17กับ78บ่พ่อ
7 8
ค่ะ สองคู่เนาะพ่อเนาะที่เน้นเนาะ
สองคู่
ค่ะ ค่ะพ่อแนวทางชุดเหล็กหลังเฮายังบ่ทันแล้วเนาะค่ะพ่อ
คือขาดให้หายวะ
สัญญาณบ่ค่อยดีบ่ค่ะพ่อ
<laughs>
ค่ะพ่อชัดเจนบ่ค่ะ
ชัดเจนอยู่
ค่ะ ค่ะพ่อเลขล่างเฮายังบ่ทันแล้วเนาะค่ะพ่อ
แม่นอีกจักมือสองมือค่อยเอา
จ้ะพ่อเอาชุดเลขบนก่อนเนาะพ่อ
แม่นแม่น
ค่ะงวดนี้บ่มีเลขหลักร้อยให้แน่บ่ค่ะพ่องวดนี้
หลักร้อยก็เดี๋ยวเอาพร้อมในเลขล่างก็ได้กันนะ
เอาหลักร้อยเอาพร้อมเลขล่างเนาะพ่อเนาะเอางวดนี้เอาชุดสองตัวไปก่อนบ่ค่ะพ่อ
แม่นเดี๋ยวสามตัวป้อนให้ทีหลัง
จ้ะพ่อเอาเดี๋ยวคุณไผคุณพ่อเฮ็ดก่อนเด้อค่ะ FC เดี๋ยวเขาจะมาเอานะเอาชุดสองตัวบนนะคะ เด่นบนนะคะก็คือ7นะคะรอง8นะคะสองตัวนี้มาบนแน่นอนนะคะเนาะ งวดที่แล้วคุณพ่อกับฟัน 7งวดที่แล้วฟัน7มา72เนาะพ่อเนาะ
มีให้เห็นเลยล่ะ แม่น
จ้ะ เป็นแนวทางด้วยค่ะเด้อนะคะฝากตอนกัน นะคะมักชอบก็ตามนะคะบ่มักปล่อยผ่านนะคะเนาะ งวดที่แล้วเขาแต่เลขวิ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าประกบคู่เฮาบ่เข้าค่ะ FC เขาแต่เลขวิ่ง ก็คือเลขวิ่งนะคะได้เห็นกันแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
บนนี้ว่าจังได๋ก็บ่หลุดเด้อ7กับ8ต้องมาให้เห็น
คิดมั่นใจว่า7กับ8ต้องมาบนอีกแม่นบ่พ่อ
มาให้เห็นละหน่วย10ละ
ต้องมาให้เห็นนะคะ FC คุณพ่อว่า ต้องมาให้เห็นแน่นอนว่าซั่นนะคะ มั่นใจนะคะคุณพ่อก็มั่นใจในสูตรของคุณพ่อนะคะเนาะต้องมาให้เห็นแน่นอนนะคะ เพราะว่าเลขติดเลขวิ่งคุณพ่อก็พลาดยากนะคะเนาะ
ปีนี้บ่ทันหลุดจักเทื่อเด้
คุณพ่อน่ะงวดที่แล้วน่ะพ่อฟันมาเนาะฟันเลขหลักหน่วยมา7เนาะมันเองไปหลัก10เนาะพ่อเนาะเลขวิ่ง
งวด เออ
แต่ว่าพ่อให้มาน่ะ71 70นะคะ FC มี7นะคะเนาะมี7นะคะคุณพ่อให้มานะคะ แต่ว่าก็ประกบคู่บ่เข้าไผสิว่ามาตัวเก่าเนาะพ่อเนาะเก่า7เล่น71 70ไปแล้วเนาะพ่อ
กระตูเก่าครับโพดไว้ก็ต่องวดกันครับโพดไว้ก็จักไผสิกล้าเอาแล้ว
ค่ะ
เออ
ก็เลยบ่กล้าเอาใส่ซ้ำเนาะพ่อ72เนาะตัดทิ้มเลยแหล้วเนาะพ่อ
บ่ บ่แล้ว เขาก็ว่าบ้าซั่นตัว
<laughs> อ่ะว่าเป็นหยังค่ะพ่อเอาไม่อีกค่ะ แต่ว่าแน่นอนมา7กับ8นี่เห็นแน่นอนตัวใดตัวหนึ่งเนาะพ่อเนาะงวดนี้
แม่นแม่น
แม่โอเคนะคะชัดเจนนะคะเนาะค่ะคุณพ่อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับแนวทางที่แบ่งปันนะคะให้ FC แฟนคลับทางช่องเด้อพ่อเด้อ
ครับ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 ผม
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ FC แฟนคลับทางช่องนะคะทางคุณพ่อวิลัยให้โชคฉบับพารวยนะคะเนาะ แนวทางตัวเลขของคุณพ่อนะคะเซียนศรีเทพนะคะเนาะ บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะคะเด้อเบิ่งใบสคริปต์ให้ดีนะคะสำหรับเด็กล่างคุณพ่อว่ารออีกก่อนนะคะจัก 2-3 มือนะคะรออีกก่อนจัก 2-3 มือเด้อค่ะเด้อ นะคะ แนวทางนะคะ สำหรับนะคะงวด คลิปหน้านะคะเนาะฉบับจะเอาของแนวทางของพระอาจารย์พงษ์มาฝากต้อนนะคะเนาะ พระอาจารย์พงษ์นะคะก็คือ เพิ่นให้มานะคะ คลิปที่แรกนะคะคลิปที่ตองหวดเนาะเพิ่นให้มาเป็นชุดบนล่างแต่ว่าแนวทางของเพิ่นชุดเขาที่ คือเขาเหล็กล่างอย่างเดียวนะคะเขา0330นะคะ FC ก็เลยอยากได้ล่างอย่างเดียวนะคะมื้อนี้พระอาจารย์ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วนะคะสำหรับล่างอย่างเดียวเนาะเดี๋ยวจังไรฉบับอาจจะนำเสนอในคลิปต่อไปนะคะต้องรอติดตามด้วยค่ะเด้อเขามารับชมกับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานนำนะคะอาจารย์ใดก็ขอลาไปก่อนไว้พบเจอกันในคลิปหน้านะคะให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยกันสุขุสุขคนนะคะเด้อสวัสดีค่ะ